จะเกลียดโรงเรียน ไม่อยากมาโรงเรียน ซึมเศร้า จนถึงฆ่าตัวตาย
คนจะรู้ว่ามันรุนแรงก็ตอนเป็นคลิปในโซเชียล แล้วทำได้แค่กดแชร์
แต่ยังมีคนที่ช่วยเราได้
คนที่อยู่ในโรงเรียนของเรา และอยู่ในโรงเรียนของทุกคน
ราวดีๆที่เป็นประโยชน์มาบอกต่อพี่น้องชาวเขาแดงเพื่อส่งต่อความรู้และอัปเดตข่าวสารที่เป็นประโยชน์ด้านสุขภาพจิตครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะเราจะมาให้ความรู้เรื่องวิธีการรับมือเมื่ออยู่ในสถานการณ์บูลลี่ ซึ่งก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลดีๆนั้น เราขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำแบบสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์บูลลี่ในโรงเรียนของเราที่
กันนะครับว่าสถิติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับประเทศไทยติดเป็นอันดับสองของโลกเรื่องของการความรุนแรงในครอบครัวรองจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจากข้อมูลการบูลลี่ด้วยการใช้ตัวอักษรผ่านโซเชียลมีเดียในปีเดียวกันนะครับประเด็นที่คนไทยมักใช้พูดเหยียดหรือบูลลี่กันมากที่สุดนะครับก็คือรูปลักษณ์เพศความคิดและทัศนคตินะครับและระดับชั้นที่ถูกบูลลี่กันมากที่สุดนะครับก็คือชั้นมัธยมศึกษาครับ
ค่ะเมื่อเพื่อนๆถูกบูลลี่ คนที่บูลลี่ต้องการให้เพื่อนๆโต้ตอบตอบสนองอะไรบางอย่างกลับ เพราะเขาอาจจะต้องการทำให้เพื่อนๆรู้สึกกลัว เสียใจ รู้สึกหมดพลัง หรือมีอำนาจน้อยกว่า ดังนั้นหากเพื่อนๆแสดงออกว่าเพื่อนๆไม่ได้รู้สึกเสียใจ หรือรู้สึกอะไรมากพอ เขาอาจไม่ให้ความสนใจกับเพื่อนๆต่อค่ะ เพราะไม่สามารถทำให้เพื่อนๆรู้สึกแบบนั้นได้ วันนี้นะคะเรามาเสนอแนวทางเมื่อเพื่อนๆต้องเจอกับสถานการณ์บูลลี่ดังนี้ค่ะ
วิธีรับมือนะครับอย่างแรกเลยง่ายที่สุดนะครับเราเดินหนีเลยออกไปจากเขาแม้ว่าเขาจะติดตามเพื่อนๆต่อไปเพื่อนๆอย่าตอบโต้ นะครับอย่า ตอบสนองอะไรทั้งสิ้นนะครับกล้าที่จะเดินออกไป นะครับสองเพิกเฉยใช้ความนิ่งของเพื่อนๆหยุดโดยการใช้ความสนใจกับสิ่งอื่นแทนการให้ความสนใจกับคนที่บูลลี่เราจะทำให้เขาบูลลี่เรามากยิ่งขึ้นนะครับสามบอกความต้องการของตัวเองออกไป โดยการที่ ยกตัวอย่างนะครับตะโกนไปว่า หยุด ก็ได้นะครับและเดินออกมาโดยที่ไม่ต้องกลับไปมองเขาเขาอีกเลยนะครับ
สี่นะคะโต้ตอบด้วยการแสดงความมั่นใจในตัวเองค่ะหากเพื่อนๆถูกบูลลี่โดยการเรียกหรือล้อล้อเลียนเรื่องรูปร่าง เพื่อนๆอาจจะมองเขาด้วยสายตาที่เปรียบเทียบและเดินหนีออกมาค่ะการแสดงออกว่าเพื่อนๆมีความมั่นใจและมีความสุขค่ะ ห้า ให้ความสนใจกับคนที่บูลลี่แต่ไม่ต้องตอบสนองในทิศทางที่เขาต้องการให้เราเป็นค่ะเช่นจ้องมองสิ่งที่เขาทำและไม่ต้องตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นเมื่อเขาหยุดก็ให้เพื่อนๆยิ้มหรือไม่ให้ความสนใจใดๆค่ะและหกค่ะข้อสุดท้ายบันทึก เพื่อนๆสามารถบันทึกเมื่อเพื่อนๆโดนกระทำด้วยวิดีโอได้ค่ะและควรบันทึกไว้อย่างน้อยเพื่อเป็นหลักฐานในการส่งต่อให้ผู้ที่ดูแลเพื่อนๆค่ะการบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นจะช่วยทำให้คนอื่นเห็นว่าสิ่งที่เพื่อนๆพูดไม่ใช่การกล่าวหาคนอื่นอีกด้วยค่ะ
แต่ถ้าหากเพื่อนๆนะครับต้องพบเจอกับสถานการณ์การบูลลี่นะครับแล้วพยายาม ตามที่พวกเราแนะนำไปแล้วแล้วยังไม่ดีขึ้นนะครับจนทำให้เพื่อนๆมีความเครียดวิตกกังวลโดยส่งผลต่อการนอนการคิดทำร้ายตัวเองนะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับทางเรามีทีมผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตคุณครูแนะแนวคุณครูที่ปรึกษาและ วาย ซี ประจำห้องเรียนที่คอยรับฟังพี่ๆน้องๆอยู่นะครับ
ค่ะและสำหรับใครนะคะที่คิดว่าตัวเองกำลังเข้าข่ายกลุ่มอาการของโรควิตกกังวลค่ะก็สามารถสแกนเข้ามาเพื่อปรึกษาจิตแพทย์ได้ในซีรินกรีนคลินิกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ